สวัสดีค่ะพี่ๆใน YouTube ทุกท่าน มีแอปเกมหาเงินออนไลน์มาแนะนำให้กับพี่ๆค่ะ แอปตัวนี้มีชื่อว่า Pocket Prize Box นะคะ ถ้าอ่านไม่ผิดนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปเพื่อดาวน์โหลดมาสร้างรายได้ได้เลยนะคะ พอพี่ๆกดลิงก์ดาวน์โหลด แล้วก็เอาล็อกอินผ่าน Google ได้เลยค่ะ จะอธิบายตัวแอปคร่าวๆนะคะ ในตัวแอปก็จะมีประมาณ 3 เกมนะคะ ที่ให้เราเล่นเพื่อรับเหรียญเอามาแลกเป็นเงินสดเงินรางวัลนะคะ ส่วนเกมตัวแรกก็คือ เกมผสมสัตว์นะคะ อันบนเนี่ยค่ะ ส่วนเกมอันที่2นะคะ ก็เป็นเกมหยดน้ำให้เต็มแก้วค่ะ เกมที่3ก็จะเป็นต่อรูปภาพนะคะ แน่นอนค่ะทุกๆเกมมันต้องดูโฆษณาเพื่อรับเหรียญอยู่แล้วนะคะ ขอเตือนกันนะคะ โฆษณาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ ต้องมีความอดทนนะคะ ในการเล่นสะสมไปเรื่อยๆ เพื่อให้ได้เหรียญมาแลกเป็นเงินรางวัลนะคะ นี่คือส่วนของเงินรางวัลค่ะกดตรงนี้นะคะ เงินรางวัลที่จะแลกเป็น TrueMoney Wallet ขั้นต่ำ10 บาท ก็ประมาณ 4,800 เหรียญนะคะ แล้วก็จะมี 14 บาทสำหรับ 6,500 เหรียญ 50 บาทสำหรับ 20,000 เหรียญ 130 บาทสำหรับ 50,000 เหรียญ ก็ค่อยๆสะสมเล็กๆน้อยๆไปทุกวันทุกวันทุกวันนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
นี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ทำคลิปลง YouTube ก็อาจจะพูดไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อาจจะแนะนำแอปอะไรไม่ค่อยเข้าใจ พี่ๆก็ลองไปศึกษาเองในแอปนะคะ ลองโหลดดูค่ะ